สวัสดีค่ะนักลงทุนและท่านผู้สนใจทุกท่านนะคะขอต้อนรับสู่ Opportunity Day ของ กอง Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพหรือBAREIT นะคะดิฉันลีลภัสลีลหาวณิชกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงเทพ REIT Management ในฐานะผู้จัดการกอง Trust นะคะจะเป็นผู้รายงานผลการดำเนินงานสำหรับไตรมาส 1 ปี 2567 ในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะขอนำเสนอข้อมูลสถิติของสนามบินสมุยนะคะสำหรับไตรมาส 1 ปี 2567 นี้เป็นไตรมาสที่ ค่อนข้างดีค่ะมีสถิติของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางออกจากสนามบินสมุยและจำนวนเที่ยวบินที่ เข้าเดินทางเข้าสนามบินสมุยเนี่ยเป็นจำนวนที่ค่อนข้างดีนะคะเทียบกับปี 2562 หรือปีก่อนเกิดโควิดสถานการณ์โควิดนะคะเป็นไตรมาสแรกเลยค่ะที่มีตัวเลขดีกว่าไตรมาสที่ 1 ของปี 2562 ค่ะ ซึ่ง ในไตรมาสนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสนามบินสมุยอยู่ที่ 404,000 คนนะคะแล้วก็มีจำนวนไฟล์อยู่ที่ 3,988 เที่ยวบินค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องมอนิเตอร์อยู่นะคะโดยปกติแล้วสนามบินสมุยอาจจะมี ปริมาณนักท่องเที่ยวแล้วก็ปริมาณ เที่ยวบินเนี่ยที่อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละไตรมาสค่ะ ถัดไปนะคะเป็นผลการดำเนินงานในไตรมาส 1 ของปี 2567 นะคะสำหรับ งบการกำไรขาดทุนของกอง Trust BAREIT ในไตรมาส 1 มีรายได้จากการลงทุนอยู่ที่ 283.43 ล้านบาทนะคะแล้วก็ ทำให้มีรายได้รวมอยู่ที่ 297.02 ล้านบาทค่ะ สำหรับต้นทุนทางการเงินนะคะมีอยู่ที่ 68.80 ล้านบาทนะคะ ทำให้ มีตัวต้นทุนค่าใช้จ่ายรวมนะคะอยู่ที่ 93.82 ล้านบาทนะคะเมื่อเทียบกับปี ไตรมาส 1 ของปีที่แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าตัวต้นทุนทางการเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 10.83 ล้านบาทค่ะ กำไรจากการลงทุนสุทธิอยู่ที่ 203.20 ล้านบาทนะคะและมีรายได้จากกำไรจากการปรับมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 2.37 ล้านบาทรวมเป็น 205.57 ล้านบาทค่ะ ถัดไปนะคะ เป็น งบแสดงฐานะทางการเงินนะคะจะมีมูลค่าสินทรัพย์สุทธิอยู่ที่ 14,207 ล้านบาทนะคะ โดยแบ่งเป็น ขอโทษค่ะมีสินทรัพย์สุทธิ ทั้งหมดอยู่ที่ 14,550.31 ล้านบาทนะคะโดยแบ่งเป็นมูลค่าเงินลงทุนอยู่ที่ 14,207 ล้านบาทนะคะมีเงินสดอยู่ในธนาคารอยู่ที่ 237.73 ล้านบาทนะคะมีลูกหนี้อยู่ 95 ล้านบาทแล้วก็มีสินทรัพย์อื่นอยู่ที่ 10.57 ล้านบาทค่ะ สำหรับตัวหนี้สินรวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,336.33 ล้านบาทนะคะซึ่งหนี้สินหลักก็คือตัวเงินกู้จากสถาบันการเงินนะคะอยู่ที่ 4,316 ล้านบาทค่ะ ทำให้มี มูลค่าสินทรัพย์สุทธิอยู่ที่ 10,213.98 ล้านบาทหรือคิดเป็นมูลค่าสินทรัพย์สุทธิต่อหน่วยอยู่ที่ 9.8876 บาทค่ะ ในส่วนของงบแสดงการเปลี่ยนแปลง ของสินทรัพย์สุทธินะคะก็จะขอเริ่มจากตัวสินทรัพย์สุทธิเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะอยู่ที่ 10,197.45 ล้านบาทนะคะใน period ของในไตรมาส 1ของปี 2567 ก็สามารถทำให้มีรายได้จากการลงทุนอยู่ที่ 203.20 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีกำไรจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่าสินทรัพย์สุทธิอยู่ที่ 2.37 ล้านบาท ในไตรมาสนี้เรามีการประกาศจ่าย ประโยชน์ตอบแทนแก่นักลงทุนนะคะอยู่ที่ 189.04 ล้านบาทค่ะทำให้ ตัวมูลค่าสินทรัพย์สุทธิณสิ้นงวดของไตรมาส 1 ปี 2567 อยู่ที่ 10,213.98 ล้านบาทค่ะ ถัดไปเป็น งบกระแสเงินสดนะคะ งบกระแสเงินสดก็จะมีมูลค่าจากการลงทุนสุทธิเมื่อสักครู่ที่รายงานอยู่ที่ 205.57 ล้านบาทนะคะมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานอยู่ที่ 273.54 ล้านบาทและมี เงินสดใช้ไปจากการจัดหาเงินนะคะอยู่ที่ 262.99 ล้านบาทนะคะทำให้ มีตัวกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นสำหรับไตรมาสนี้อยู่ที่ 10.55 ล้านบาทนะคะรวมเป็นตัวกระแสเงินสดณปลายงวด อยู่ที่ 212.40 ล้านบาทค่ะ ถัดไปนะคะเป็นเรื่องของการจ่ายประโยชน์ตอบแทนสำหรับไตรมาส 1 ปี 2567 นะคะซึ่งเรามีรายได้จากการ ดำเนินงานอยู่ที่ 203.20 ล้านบาทนะคะเมื่อปรับตัว รายการทางบัญชีแล้วนะคะเรา ทางกองได้ประกาศกับทางตลาดหลักทรัพย์ไปว่าเราจะจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่นักลงทุนอยู่ที่ 0.1810 บาทต่อหน่วยนะคะซึ่งเป็นเงินทั้งสิ้น 186.97 ล้านบาทค่ะ และเราก็ได้จ่ายตัวเงินประโยชน์ตอบแทนแก่นักลงทุนไปแล้วเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับ ตัวไตรมาสนี้ ก็จะมีรายงานผลการดำเนินงานประมาณนี้ค่ะไม่ทราบว่าช่วงนี้จะมีนักลงทุนหรือว่าผู้ที่สนใจ จะสอบถามหรือส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในระหว่างนี้ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมค่ะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราได้รายงานผลการดำเนินงานในรอบปี 2566 ที่ผ่านมาเรามีการ เจรจากับทางสถาบันการเงินเพื่อที่จะปรับตัวเงื่อนไขในสัญญากู้นะคะเพื่อที่จะลดตัวต้นทุนทางการเงินของทางกองลงไปวันนี้นี่ มีผลสรุปกับทางสถาบันการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ระหว่างการลงนามในสัญญาให้เรียบร้อยแล้วก็คาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงกลางเดือนมิถุนา ที่จะถึงนี้ค่ะ ณเวลานี้ยังไม่มีคำถามเข้ามานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับนักลงทุนและผู้สนใจที่อาจจะมีคำถามหลังจากตรงนี้นะคะสามารถที่จะ ส่งคำถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ของทางกอง BAREIT นะคะสำหรับวันนี้ ขอขอบพระคุณนักลงทุนและก็ผู้สนใจทุกท่านค่ะที่ได้สละเวลาเข้าร่วมรับชมการรายงานผลการดำเนินงาน ของกอง BAREIT สำหรับไตรมาส 1 ปี 2567 ค่ะซึ่งวันนี้การรายงานผล งานในงาน Opportunity Days ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ